นี่จ้ะ
สุดท้าย
นายงสวัสดีค่ะ
บ่าย สวัสดีค่ะบ่าย 3แล้วฮอด4 โมง
ครับ
เพิ่นไปจ้างรถแห่อยู่เด้
อืม
มีรถแห่พร้อมบ่แม่
ไม่
เป็นตะมวนแท้เนี่ย
แน่
ม่วนตี้อย่าเผาเมื่อมากัน
หายไป
นะ
นำกัน
แห่น้ำแน่เด้อ
ให้นำกันตี้
จักโมงจักยามนี่
อัน
จักโมงแล้ว
3 โมงแลงฮอด4 โมงเพิ่นว่า
แน่เบิ่งเวลาก่อนตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว
เป็นยังไงแม่
เอ้า
ขายกับโพดแล้วเบิดอะบอก
บ่าย
หมดแล้ว
<laughs> ขายหมดแล้ว
บ่ายกว่า
ได้ยินข่าวว่าฝัน
บ่ายเท่าไดเดียว
บ่าย 2สิบ่าย 3แล้ว
นี่อย่างน้อยก็
บ่าย 2:30
แม่อย่างน้อยก็มาแล้วรถแห่
เหลือชั่วโมงหนึ่ง
เออ
บ่ แห่จากไสไปไสแม่
แห่ออมบานเขาวัด
โอ้ แห่อ้อมบ้านบ่
แม่นเพิ่นก็จากเมื่อมื้ออื่นเพิ่นก็เมื่อทำงานแล้ว
โอ้ค่ะ
เป็นน่ะ ลูกชาย ลูกเขย
ลูกเขย
อืม
อ่ะพี่น้องนะคะตอนนี้อยู่กับแม่ยง ไปตามหอดทงหน้าบ่เห็นคนเห็นแต่เถียงหน้า
ว่าสิไปขนาดละบาดนี่
เออ
ลูกว่ามุกหน่อไม้แม่มุกหน่อไม้จักกันพวกก็สิเมื่อเพิ่นน่ะ
โอ้ ลูกสาวสิเมื่อลูกเขยสิเมื่อเพิ่นอยากกินมกหน่อไม้
สิเมื่อ อยากมุกหน่อไม้ก็มุกหน่อไม้
ค่ะ โอ้หน่อไม้สดๆบ่แม่
มุกหน่อไม้สดๆพ่อใหญ่ออกทรัพย์อยู่นาแล้วก็เฮ็ดให้แล้วก็
ป้า เมื่อแล้วบ่หน่อไม้เอามาขายแน่
หมดแล้วเอามา3หยอดเอามา
<laughs>
มุกให้แล้วก็สิกลับบ้าน
จ้ะ
เพิ่นว่ามาทำบุญมาทำบุญนี่แม่เพิ่นน่ะ
เป็นจะได้ฝันบ่หลังจากที่ไอ้ได้ออกคลิปไปได้ฝันตื้มอีกบ่
นี่มาข่อยพันข่อยหลดลืม
นี่
ข่อยอยากเจอ
จื่อว่า
ข่อยเจอว่า ข่อยเห็นเหลียงนั่น ข่อยเห็นว่า207
ฮะเห็นเลข207
207
บ่อ๋อ
ในความฝันแม่ได้ตัวใดเพิ่นก็มาตามแม่ครั้งแรก
กะจังว่าพันแหละบัดลืม
ฝันแล้วก็ลืมเอาคิดซะก่อน คิด
ข่อยบ่เคย
ที่บอกไปครั้งแรกไหมครับที่บอกเจ๊ตังค์คนภูไทไปนี่ไหมครับ
โอ้ครั้ง เออครั้งแรกนั้น ข่อยพันอันผีว่า
ครับ
อันเฮ้ยบางอาจมานอนอยู่เถียงนี่เพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ข่อยเลยอัน เปิดผ้าออกข่อยก็เลยว่ากูนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเลยนบมือถอยหลังบาด
ครับ
อืม
ผู้ชายบ่แม่นยา ข่อยเถียงกับเพิ่น เพิ่นว่าขอ อันนบมือใส่แล้วเพิ่นว่าถอยหลังเพิ่นเลยตีว่าเป็นอัน เถียงนี่มันสิเถียงหาเถียงหก
ค่ะ
เพราะว่าข่อยนอนกับพ่อใหญ่เวทข่อยเลยตีเป็น526
อืมความฝันครั้งแรกของแม่เพราะว่าผมกับเพิ่งมาตามนะแม่
ความพันครั้งแรกอัน จ้า
526เนาะแม่เนาะ
526
526เออ
อืม อ่ะเขียน
แต่เมื่อคืน แต่เมื่อคืนน่ะแม่เห็นเป็นโตเลยแม่เมื่อคืน
อัน เมื่อก่อนนั่นผัน
ครับ
เมื่อก่อนนั่น จักผันไปจับเอาหยังเขาหกเมื่อคือนั่นเขาจื้ออยู่
บ่แม่นมือหนูมาหามันคำคำมือนั่นบ่
สิแม่นบ่แม่นดอก
แม่เหรอบ่แม่ว่าแม่ฝันอยู่แต่ว่าเจอกันอยู่หน้า
เอ อเจออยู่หน้ามื้อนั้นล่ะ
เออเมื่อก่อนพุ่นเนาะ
แต่ว่าพันแล้วจักว่าสิเห็นหยังอะปรากฏว่าเลี้ยวเห็นน่ะคือจัง 207นี่ล่ะ
อืม โอ
อันใน้ตานี่
ค่ะ
มันน่ะ มาบ่มั่นใจคือยามาบอกว่า
ค่ะ
ปัญญานี่โอ้ย
ครับ
อันนี้ก็ผู้ชายอันขึ้นมาเถียงน่ะก็หยัง
อืม ผู้ชายขึ้นมาเถียง
ขึ้นมาเถียงเพิ่นว่าเฮ้ยบางอาจมานอนอยู่นี่เพิ่น
อันนี้คือคืนแรกเนาะ
คืนแรกเปิดผ้าห่มออกกูนี่แหละว่าเขาเลี้ยวเบิ่งหน้าเขาย่อมือใส่ถอยหลังเลย
ค่ะ
อืมครับ
ข้อยเลยตีข้อยตีว่าอันเถียงหาเถียงหก
ถอยหลังจาก ค่ะ
ข้อยเลยตีเป็น
เถียงหาเถียงเหอะ
526ตัวนี้
526ค่ะพี่น้อง อ๋อแม่ก็เลยตีเป็นตัวนี้เนาะ
จ้า
อันนี้คือฝันครั้งแรกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าผู้ชาย526อันคลิปแรกเขียนตัวนี้ลงไปนำมันบ่
จ้า
นะคะ อ่ะอันนี้ตัวแรก526
แล้วสิไปไสอีกบาดโอ้เราสิไปเอาเขา
โอ้
เขาสิเมื่อยลูก
อืมค่ะ
มันสิเมื่อมื้ออื่นมันสิยาก
เตรียมไว้แต่มื้อนี้เนาะ
จ้า
526คือฝันครั้งแรกนะคะมีผีผู้ชายขึ้นมาว่าไผ
มันมา
มาอยู่
เผยบางออกมานอนนี่เพิ่นว่าเผยบางอาจมานอนอยู่นี่เพิ่น
ไผ มาถ่วง
มาทวงเลย
แม่ยงเลยยกมือไหว้
เพิ่น บ่เขายกมือข่อย้
โอ
เพิ่นผีตัวย่านแม่ยง
เออ
บ่แม่นเจ้าของเถียงเนาะสิมาให้
เปิดผ้าขึ้นน่ะกูนี่แหละข่อยว่าเพิ่นเลี้ยวเบิ่งหน้าเพิ่นนั่นย่อมือใส่เพิ่นพนมมือจัง
ค่ะ อ่า
อืมครับ
ซี่เพิ่นก็ถอยหลังบาดถอยหลังลงไปเลยเพิ่นเลยว่า เลขสิถอยลงมาอยู่นี่บ่
โอ้เลขก็เลยคิดว่าเลขมันสิถอยมา
คิดว่าเลขสิถอยเดียว
ฝันจากหันปุ๊บแม่ก็เลยตีเป็นเลขปั๊บ
ตีเป็นเลขเลยตีว่าอัน
ตัวได้แม่
2 526เลย
526เด้อพี่น้อง
เถียงนี่ข่อยคิดว่าบอกกับพ่อใหญ่ว่าเถียงนี่เถียงหาเถียงหกข่อยว่า
อ๋อถ้าเถียงนี่ก็คือเถียงหาหรือเถียงหก อันนี้คือความหมายของตัวเลขเนาะคำว่าเถียงเนาะ
แม่น ข่อยบัดอยู่กับเราสองคนบาดก็สิตีก็เลยตีไปจังซั่นเลยบาด
ก็
ครับ
เลยตีสอง
สมมติว่าแม่ยงอะมักสองตัวแม่มักตัวใด526
สองหาข่อยมัก
25เนาะครับเนาะ
สองหาบ่แม่
แม่นมักสองหาเด้
ตรงกันกับแม่แป้คือกันเนี่ยเล่าก็ใหายสองหา
เพราะว่าสิตัดให้ FC
อยู่วันนี้
เพิ่นจะได้บ่ได้ลงทุนหลายนะแม่
แม่นข่อยมักสอง
อยู่บ้าน
เอาตามความ ชอบของแม่ยงไปเลยใช่ไหมครับ
ข้อยมัก25
25นะครับเนาะ
อันกับตัวอันข้อยว่าน่ะข้อยเห็นอัน207กับ07ล่ะข้อยมัก
บัดนี้คือความฝันรอบสอง
เห็นเป็นโตเลยว่ะแม่
ปรากฏว่าเห็นเป็นโต
อืม
เห็นเป็นสามโตคือกัน
สามโตกัน207เห็น
207
เห็นอยู่หม่องใดแม่
ปรากฏว่าจะเห็นอยู่ไส
เห็นอยู่ในความฝันสิบ่
เห็นอยู่ในความฝัน
แต่ว่าเห็นเป็นตัวเลขสิบ่
เห็นเป็นตัวเลขซื่อๆว่า หากบ่มักหากมัก
เห็น ชุดเดียวนี่ 207
บ่มักโทอัน บ่มักโทอัน50ดอกว่าโอ้บ่มักโทอัน
ตัวนี้บ่ครับ
52นั่นแหละ
ครับ
207บ่แม่
เห็นสามตัวเลยว่ะแม่
เห็นสามตัวเลย
207
207
207นะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นความฝันรอบสองเนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่ว่าคำว่าเห็นนี่อีแม่จักเห็นอยู่หม่องใดเห็น
จักเห็นอยู่หมองนี้อันนี้
เป็นตัวเลขลอยมาบ่คือจั่งใด
เป็นตัวเลขเลยปึงจึงอยู่ปรากฏว่า
เป็นตัวสีอิหยัง
จักเป็นสี
เป็นแดงๆอยู่บ่คือจั่งใด
มันเป็นบ่ได้แดงมันน่ะมันเขาเอาติดใบอยู่ใช่นี่ล่ะความฝันน่ะเลี้ยวไปส่องบางรถเห็นว่า
อ๋อแต่ว่าเหลียวไปนี่เหลียวเห็นเป็นตัวเลย
เป็นโต
ชัดบ่แม่ ชัดบ่
ยังว่าชัดอยู่เลย
แต่ว่ามันกะ อันนั้นมัน2526อันนี้มัน207เนาะ
เออ207ก่อนนะ
น่าเพิ่นน่าจะบอกเป็นโตเนาะแม่เนาะแต่ว่าแม่เห็นเอา
แม่นแม่น ข้อยบ่เห็นยาเดียว
แนมเห็น ครับ เห็นอยู่เป็น
ย่าบ่ได้มา
ยาบ่มาจักเราไปไส แต่ว่าอยู่เถียงนั่น
ย่าไปเล่นสงกรานต์
จัก <laughs> แต่ว่างวนอยู่เถียงนั่นแหละบ่ไปไส
<laughs> สงสัยย่า
เราบ่ไปไสอยู่เถียงนั่นล่ะ
ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะเพราะว่ามื้ออื่น
จ้าจ้าจ้า
ผลรัฐบาลจะออกแล้วนะครับ
แม่น
พรุ่งนี้รวยเด้อมื้ออื่น
หน่วย แต่ว่าข้อยว่านั่นเลขสิมี4เด้
<laughs> หืม
หืม
มักซียังแม่
ว่าจะได้ก็แม่
เดี๋ยวเขียนให้ FC
ข้อยมัก40
ครับเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้ FC
อ๋อเลขมัก
เลี้ยงมักได้อันนี้40
เลขชอบ
ครับ
แม่ชอบ40อ๋อเลขชอบ
526 25คือเลขฝัน207ก็คือเลขฝันเห็นเป็นโตนะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวสีวงกลมให้ FC เพิ่นเป็นเลขความฝัน แต่ว่าเลขมักคือ40เนาะแม่
40นี่มักเนี่ย
เลขมัก40เดี๋ยวจะเขียนสีแดงๆให้นะครับ
หางเดียวเม็ดเดียวเลขมากพี่น้องแดงจึ้งคืง40พี่น้อง คึดมากว่าติแม่
คิดมัก
อ๋ออันนี้เป็นเลขมากของแม่เด้อพี่น้องนะคะเลขชอบที่สุดคือ40สิมาเลขลางบ่เนาะ
จังว่า
คิดว่าไม่จะได้
แต่ว่าคิดว่าข้อยว่านั่นเลขสิมี 4งวดนี้
เมื่อนี้ คิดว่าสิมีสี่ก็ตรงหลายตรงกันหลายอาจารย์อยู่เด้เนาะสี่เนาะ
แม่น
คิดว่าล่ะ
คิดว่า
นะคะ
จักสีหยังหนัง42 4หยังแหละก็บ่นี่แหละ
แต่ว่าให้ติดสี่ไว้
ติดสีไว้
หมายความว่างวดนี้ให้ติดสี่ไว้สิบ่แม่
จ้า
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภความฝันของคุณแม่ยงคนฝันแม่นนะครับ เอาแม่เอา ให้ FC เพิ่น
อ้าว
ไปแคปหน้าจอไว้นะครับ
โอ้
หันมาจักหน่อยแม่เออพ่อ เป็นนิดนึง เออ
อ่า
มันเป็นเลขความฝันคือ526นะครับกับ207นะครับเลขมากของคุณแม่ยงก็คือ40นะครับ ก็ขอให้โชคดีคือจังหวัดที่ผ่านมานะครับแม่ยงนะครับงวดที่ผ่านมาแม่ยงให้643นะครับ FC ท่านใดที่ตัดเล่นนะครับ2ตัวก็น่าจะโชคดีนะครับงวดนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับเด้อฉลองปีขอให้แตก3ตัวเด้อแม่เด้อ526 207 นะครับ
เขานะแม่เนาะ
ครับ
<laughs>
ขอ FC เป็นโชคดีมีโชค
ขอให้เขาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ลาภนำนะครับ
สำหรับตัวเลขนะคะ526นะคะ ถ้า FC ตัดเล่นก็จะเป็น5225แล้วก็5665 2662นะคะ อันนี้คือแม่ยงฝัน ครั้งแรกนะคะ ในงวดนี้เนาะฝันครั้งแรกได้526นะคะ แล้วก็ เลขชอบเนี่ยจะเป็น4004เนาะ
แคปหน้าจอไว้
จ้า
เน้น 40นะคะ
ด้วยครับเป็นตัวเลขแนวทาง
ส่วนฝันรอบสองคุณแม่เห็นเป็นตัวนะคะ เห็นเป็นตัวนะคะ ได้ตัวเลขมา3ตัวคือ207นะคะ ตัดเล่นได้นะคะ FC 2002 2772แล้วก็0770ถือว่าแม่
จ้า
ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เราไปตายเอานั่นแหละ
อ่ะโอเคขอบคุณแม่หลายๆจ้า
จ้า
แม่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ